สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ยังอยู่โคราชนะท่านผู้ชม
อันนี้คือต่างจังหวัดของประเทศไทยนะครับบ่าวทองนะฮะ
อยู่ไสกะ
ลำทะเมนชัยนะฮะนครราชสีมาถนนหมายเลข217นะฮะ
ป๊าดเห็นถนน
2175นะฮะเอ้ยถนนพี่น้อง
ลาดยางอย่างดีอย่างใหม่ๆหมาดๆเลยอาจารย์เอ้ย
โอ้ย ออนซอนเด้
ก็อยากได้แฮงจังซี่นี่เฮ็ดจังใดวะจังสิได้นี่ฮะ
เอากับฝันเอาตัว
นอนฝันเอาอย่างเดียวอันว่า
นอนฝันเอาอย่างเดียวจังสีได้ เฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใดมันของเฮาเนาะ
เออก็ต้องเป็นแนวนั้นแหละอาจารย์เอ้ย
จากชุมชนสี่เลนได้
แม่น
นี่เขาป่าจะเบิ่งอุโมงค์เนี่ย
ป๊าโถนี่เขาป่าไอ้ดีเด้ท่านผู้ชมเหมย
อุโมงค์ต้นไม้พี่น้องเอ๋ยนะฮะที่นี่โคราชเนี่ยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยฮะ
โถ
โอ้โหถนนหมายเลข2175นะครับมุ่งหน้าไปลำทะเมนชัย
ลำทะเมนชัย
แม่ละไอ้แม่ที่สุด
จังหวัดโคราช
โอ้โหอุโมงค์
ป้าอุโมงค์ต้นไม้ตัวนี้
อุโมงค์ต้นไม้ได้ไงเนี่ย
ป้าสวยงามขนาดท่านผู้ชมเอ๋ย มันบ่แม่นว่าสิได้เห็นง่ายๆเด้บรรยากาศจังซี่
เป็นไปได้
เอออุโมงค์ต้นไม้ท่านผู้ชมเอ๋ย
โอ้โห
เพราะว่าถนนเส้นนี้ก็สิมุ่งหน้าไปหน้าเวียงหน้างานคือเก่าเลยท่านผู้ชมแม่นบ่อาจารย์
แม่นแล้วไอ้แม่นแล้ว
เพราะว่าอันนี้เขาก็สิมุ่งหน้าไปหน้างานคือเก่าท่านผู้ชมเอ๋ยมื้อนี้บรรยากาศช่วงเย็นๆช่วงนี้ก็สิประมาณ4 โมงเนาะ4 โมงท่านผู้ชม
4 โมงแลงแต่ว่า
แม่น
ยังมีแดดแห้งกลางอ่อนอยู่เนี่ย
แดดเปรี้ยงเลยท่านผู้ชมเอ๋ยบรรยากาศดีแห้งคักหลายภูผาป่าไม้ท่านผู้ชมเอ๋ยธรรมชาติสุดๆเขียวงามกะจี
สุดๆเลยอะ
เออสวยงามขนาดท่านผู้ชมนี่แหละคืออยู่ในต่างจังหวัดอุดมสมบูรณ์จังซี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยดีคนละอย่าง งามคนละแบบท่านผู้ชมกันอยู่ในเมืองก็งามไฟแสงสีคันว่าอยู่ต่างจังหวัดก็สิเป็นนี่แหละท่านผู้ชมงามธรรมชาติป่าไม้เขียวงามท่านผู้ชมเอ้ยสุดยอด
โอ้
เบิ่งติสะพานยังมีหลอดไฟ ไฟโซลาร์เซลล์เด้นี่
พี่น้องเอ้ย
ถนนท่านผู้ชมเอ้ยไปป่าไปดงลาดยางอย่างดี มีการแบ่งเส้นจราจรท่านผู้ชมสวยงามมากโอ้สะพานหลายมาแท้ หม่องนี้ก็ เสาไฟโซลาร์เซลล์หลายเป็นหลาย สะพานน้อยเดียว เป็น10ต้นพุ่นท่านผู้ชมเอ้ยรถไฟ นี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อำเภอชุมพวง
อำเภอชุมพวงท่านผู้ชมเอ้ย สวยงามมาก บรรยากาศช่วงเย็นๆท่านผู้ชม
พวงลำไปมาก
นี่เข้ามาฮอตชุมชนแล้วท่านผู้ชม ฮอตชุมชนแล้ว โอ้ข้างหน้าก็เป็นอุโมงค์อีกกันท่านผู้ชม อุโมงค์ต้นไม้ ต้นไม้ธรรมชาติอันนี้ท่านผู้ชมเอ้ย สวยงามมาก สวยงามจริงๆ
สวยงามจริงๆ
หาเบิ่งยาก ธรรมชาติในแวดล้อม ที่ธรรมชาติมันสร้างขึ้นมาเองท่านผู้ชม สุดยอด จักสิบรรยายจังใดดีท่านผู้ชมเอ้ยให้ภาพบรรยากาศมันบรรยายซะ
อืม
สิเบิ่งเอาท่านผู้ชมเอ้ยจักสิว่าจังใด พูด ความสวยความงาม
โอ้
ทางก็ดีดีท่านผู้ชมเอ้ย
ดีไหม
ลาดยางอย่างสวยอย่างงามอย่างอลังการแล้วก็สิมีรถไฟส่องสว่างนำเด้
โอ้
อยู่ข้างทาง ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้
เดี๋ยวต่อไปเราจะสอบหาทางไปหน้ากัน
จะหาทางไปหน้าท่านผู้ชมเพราะว่ามาชุดนี้ไปหลายจังหวัดอยู่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย ฝากติดตามอยู่เด้อท่านผู้ชม
บ้านละโว
สิถ่ายคลิปอัปเดต แต่ละจังหวัดที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะท่านผู้ชมว่าอยู่จังหวัด หยังแหน่เนาะท่านผู้ชม ต้นไม้สวยงาม สวยงามมาก อุ้ยหลอดไฟโซลาร์เซลล์
ไม่
มันก็สิสว่างอยู่บ่อาจารย์จังซี่
โอ้ถ้าเกิดหม้องใดที่มันมืดๆจัดมันก็ต้องสว่างตั่วอ้าย้
โอ
อาศัยว่าที่มันมืดจัดแล้วมีไฟขึ้นมาพีๆมันต้องสว่างมันต้องเด่น
อ๋อ
เด่นกว่าในจุดนั้น
พู้นน่ะข้างหน้ารถไฟก็หลายๆเขตชุมชนแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
เข้ามาในเขตชุมชน
เดี๋ยวบ่าวทองก็สิรีวิวบางช่วงบางตอนเนาะท่านผู้ชม
นี่รถ
ป๊าโธ่เข้าชุมชนนี่เริ่มกว้างขึ้นแล้วเด้ถนน หนทางท่านผู้ชม
ชุมพวงโคราช
พวงโคราช โอ้จุดนี้ท่านผู้ชมเอ้ยถนนทำไมตรงดิ่งขนาดแล้วก็ยังมีต้นตาลนะท่านผู้ชม โธ่ ดีไปทุกหม่องเลยถนนหนทางโอ้ย สุดยอดอีหลี พู้นน่ะ เสาไฟ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย ตรงดิ่งขนาด สวยงามมาก อ๋อโถหม่องนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ไม่มันมาดเลยดำคือลือเลยท่านผู้ชมเอ้ย พู้นน่ะ ลาดยางอย่างดีเลยท่านผู้ชมเอ้ยอ๋อโถ อีหยังมันจะขนาดนี้ท่านผู้ชม สะออนเด้สะออนหลาย ไปทางดีไปทางใดก็ทะลุไปทางใดก็ได้ไปทางใดก็ดีดีไปทุก ที่ทุก ทางเนาะท่านผู้ชม แม้กระทั่งทางไปทุ่งนานะก็ยังดี ประเทศไทย รวยจริงๆ
โอ้โฮ
พู้นน่ะสร้างถนนหนทางปุ้ย เขตชุมชนท่านผู้ชม ป๊าดโถ
โอ้โฮ
สะออนดี
นี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทย
เออ ขนาดต่างจังหวัดอันนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าอยู่ในเมืองน่ะบ๊ายสิขนาดใด อันนี้อยู่รอบนอกนะอยู่ชุมชน
อืม
อ้าวท่านผู้ชมเอ้ยมาเบิ่งภูผาป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ อยู่นครราชสีมานะท่านผู้ชมเพราะว่า หาเบิ่งยาก ภูผาป่าไม้ที่สวยงามขนาด อยู่แต่ในเมืองเนาะท่านผู้ชมเห็นได้ความรุ่งเรืองเห็นได้ไฟแสงสี บาดนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งธรรมชาติ ที่สวยงามและสดใส นะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย โอ้อันนี้แม่น จักอิหยังเนาะปั๊มน้ำบ่ เต็มเลย
ซีเมนต์อาจารย์ท่อพญานาค
ท่อพญานาคติ เพราะว่าหน้านี้ก็จะเป็นนา เกี่ยวข้าว ทั้งเกี่ยวทั้งปลูก หลายฤดู เฮ็ดแต่ละฤดู ประเทศไทยปลูกข้าวได้ตลอดทั้งปี ถนนสวยจริงๆงามอีหลี พู้นน่ะ ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งจนสุดหูสุดตาถนนหนทาง ถ่ายเบิดมื้อเบิดคืนก็บ่มีการสิ้นสุดถนนหนทางดีไปหมดเลย ท่านผู้ชมเอ๋ย เป็นจั่งใดท่านผู้ชมเอ๋ย เห็นแล้วก็สะดุดหูสะดุดตา เห็นแล้วก็อยากได้อยากได้พู้นน่ะ ขนาดอยู่ ต่างจังหวัดอยู่ ถนนชนบทนะนี่เบิ่งตินี่ หลอดไฟ บ่แม่นธรรมดา หลอดบักใหญ่ๆพุ่นเด้ท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้
พู้นน่ะ อ๋อติโถปฏิทัง โอ้ โอ้หม้องนี้ก็สิมีอันนี้อีก สิ้นสุดแล้วมั้งสิ้นสุดเขตแล้วมั้งจัด แม่นบ่
อาจจะเป็น ระหว่างอำเภอ
อำเภอต่ออำเภอว่ะ
สิ้นสุดเขตอำเภอ
ประตูโขงท่านผู้ชมเอ้ย อ๋อ
องค์การบริหารส่วนจังหวัด
สุดยอดท่านผู้ชม สวยงามมาก
ตำบลขลุย
เพราะว่า ยิ่งถ่ายยิ่งยาวยิ่งยืดท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองก็สิ รีวิวพอหอมปากหอมคอนะท่านผู้ชมเพราะว่า ถนนหนทางนี่ก็ยาวซะเหลือเกิน เอาเห็นหม้องใดก็อยากถ่าย สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากกะฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญเนาะท่านผู้ชมบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ